สวัสดีค่ะมื้อนี้ป้าเดือนมาเฮ็ดผัดกะหล่ำปีใส่หมูเนาะค่ะเนาะ แล้วก็มีไก่คั่วซีอิ๊วนำ มีไก่คั่วซีอิ๊วนำเด้อค่ะเด้อ ไก่คั่วซีอิ๊วป้าเดือนก็มีหอมแดงสับแล้วก็กระเทียมสับเนาะค่ะเนาะ คั่วให้มันแห้งๆใส่ซีอิ๊วเนาะค่ะเนาะ ไว้กินกับข้าวต้ม ข้าวสวยก็ได้ข้าวต้มก็ได้ อันนี้ก็ ผัดกะหล่ำปีมื้อนี้บ่มีหยังใส่ผัดกะหล่ำปีซื่อๆเนาะค่ะเนาะ บ่ได้ กิน ผัดกะหล่ำปีใส่หมูสับเด้อค่ะเด้อใส่หมูสับ กับไก่คั่วซีอิ๊ว อันนี้แล้วแล้วป้าเดือนก็บ่ได้ให้เบิ่งวิธีทำเนาะค่ะเนาะเพราะเดี๋ยวป้าเดือนสิฟ้าวไปเสิร์ฟเขาเจ้า ตอนนี้ก่อนเด้อค่ะเด้ออยู่รอดปลอดภัยเบิดซุคนอยู่ดีสำบายความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี ไปทางใดก็อย่าลืมใส่แมส ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเด้อค่ะเด้อมากดไลค์กดแชร์กดติดตามป้าเดือนก็ได้ขอบคุณหลายๆ ให้ร่ำๆรวยๆเบิดซุคน อันใดผิดพลาดไปก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะเด้อไปช้าไปเร็วป้าเดือนก็สิไปให้เบิ่งบ้านเบิ่งช่องเบิดซุคนอยู่ค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเด้อค่ะเด้อเพื่อนใหม่มาก็ฝากกดติดตามป้าเดือนให้ป้าเดือนได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปแหน่เด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณทุกคนเด้อผู้ใดมาติดตามป้าเดือนก็ได้ขอบคุณ ทุกกำลังแรงใจเบิดซุคนเด้อค่ะเด้อ อันนี้ก็ผัดกะหล่ำปีเนาะค่ะเนาะอันนั้นก็คั่วไก่ซีอิ๊ว กินแซ่บๆนำป้าเดือนเด้อค่ะเด้อ ฮ้อนมื้อนี้ป้าเดือนไปตัดหญ้านำเนาะค่ะเนาะ ป้าเดือนสิให้เบิ่งหน้าป้าเดือนฮ้อนหลาย สวัสดีค่ะขอบคุณทุกกำลังแรงใจเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆ ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีให้อยู่รอดปลอดภัยเบิดซุคนอยู่ดีสำบายเด้อค่ะเด้อผู้ใดก็ได้ ขอบคุณหลายๆคุณพระคุ้มครองทุกคนเด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะ